ง่วงไหมตอนทำกิจกรรมคณะอะ เช้าเช้ามันก็ง่วงนะแต่เขาถ่ายตอนเช้าไงแล้วแบบยังไม่ได้กาแฟอะไรเงี้ยเออ ซื้ออุปกรณ์ครบยังยังเลยบอลลูนไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะรูปในเพจสิตาน่าสงสารมากทำไมดูแบบ แล้วแบบรู้สึกไม่ค่อยสวยคือสิตา วันแรกใช่ไหมสิตานั่งรถยนต์ไปเพราะว่าฝนตกแล้วคือแบบค่ารถแพงมากแพงมากๆแบบร้อยเท่าไหร่180หรอเออแพงมากแล้วแบบวันเนี้ยสิตาก็เลยนั่งมอไซค์ไป มันก็ถูกลง100อะไรอย่างงี้ แต่แบบพี่เขาก็ให้ใส่หมวกกันน็อกแล้วสิตาก็แบบโถอุตส่าห์แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ หนีบหน้าม้ามาแล้วพอไปถึงคณะก็คือแบบหน้าม้าแบบไม่เป็นเซตแล้วคือแบบแล้วพี่เขาก็ไปจอดตรงแบบว่าตรงที่ลงทะเบียนพอดีแล้วคือแบบพี่สันก็คือแบบน้องมาแล้วเนาะแล้วคือแบบอ้อ แล้วสภาพแบบหัวปูเพิ่งลงจากแบบว่า เพิ่งลงจากรถเครื่องอ่ะเออเพิ่งลงจากรถมอไซค์อ่ะแล้วแบบคือแบบหัวปูมากแล้วก็พบปะผู้คนเลยคือแบบ หนูก็กาแฟก็ยังไม่ได้กินแล้วคือแบบวันนี้ก็คือแบบใส่กางเกงโรงเรียนกับเสื้อยืดแบบ ยมๆวันนี้ก็คือแบบมาแบบว่ามาแบบ ไม่แฟชั่นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานสวยกว่าเมื่อวานสวยกว่านี้อะไรเงี้ยก็ รู้สึกว่าวันนี้ไม่พร้อมเท่าไหร่ ใช่ค่ะสิตาต้อง manage ระหว่างหอกับ มหาลัยคือตอนแรกเราก็อยากไปอยู่แถวมหาลัยแหละแต่ว่าถ้าอยู่ใกล้มหาลัยก็จะไกลหอสิตาก็เลยเลือกที่มันอยู่ระหว่างกลางระหว่างหอ CGM กับมหาลัยเออมันก็ยัง ซ้ำยังนะเอ๊ะขอบคุณสำหรับตาต้าอีกหนึ่งตัวใหญ่ๆนะคะ น่ารักจังไม่คิดว่าจะเอามาให้เยอะขนาดนี้ขับมอเตอร์ไซค์ไปไหมไม่เอาเดี๋ยว ยิ่งกว่านี้ไม่เอาหรอก ตอนนี้หัวก็แล้วนะสระผมไหม สระพรุ่งนี้เช้าแล้วกันค่ะไม่ไหวแล้วตอนแรกบอลลูนไม่ได้ลองเข้าใหม่ได้เฉยสิตาน่ารักมากเลยวันนี้ น่ารักทุกวันหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณนะคะ สิตาควรมีมอไซค์ไหมคะ ไม่ใช่โจไม่ใช่ตอบโจทย์สิตาอยาก ขับรถมากกว่าใช่ อยู่มอชอต้องมีมอไซค์นะเดี๋ยวสิตานั่งรถเครื่อง รถมอไซค์เพื่อน <laughs> รถมอไซค์เพื่อนค่ะ <laughs> ฮอตเปล่าไม่นะ เข้าไปก็ไปเป็นคนปกติอะค่ะ <laughs> แต่ว่าจะเล่าว่าคือถ้าเป็นเด็กวิจิตรศิลป์ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว คือมันต้องมีชื่อคณะใช่ไหม แล้วสิตาก็เห็นแบบแต่ละคนที่ได้ชื่อคณะ แต่ละคนเขาก็คือแบบ ตัวแม่ตัวจี๊ดที่แบบว่ากล้าแสดงออก แล้วเราก็เป็นคนแบบ คือถ้าไม่ใช่เวลางาน เราก็จะเก็บตัว ค่อนข้างเก็บตัว แต่เราก็รู้สึกว่า นี่คืออีเวนท์ที่คนน้อยสุดแล้ว ถ้าอีเวนต์ถ้าเราไปเอาป้าย คือเงื่อนไขของการที่เราจะได้ชื่อคณะ เราจะต้องทำอะไรสักอย่างให้เป็นที่น่าจดจำ แล้วเราก็จะได้แบบได้ชื่อที่แบบว่ารุ่นพี่ตั้งให้มาห้อยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ก็นั่นแหละเราก็ต้องทำอะไรที่เป็นน่าจดจำใช่ไหม แล้วเหมือนแบบ คือเหมือนแต่ละคนนะเขาก็แบบออกไปร้องเพลงออกไปเต้นแบบ present ตัวเองแบบโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราสิตาก็แบบว่า เราจะทำยังไงให้แบบ เราไม่ตะโกน แต่ว่าเราได้ชื่อคณะดี แล้วแบบอีเวนต์เนี้ยคิดว่าคนน้อยสุดแล้ว เพราะแบบบางคนก็ยังไม่มาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ถ้าเราไปแบบล่าชื่อตอนแบบรับน้องหรือแบบอีเวนต์อื่นปล่อยผีอะไรเงี้ย คิดว่า คนเยอะกว่านี้ก็เลยแบบ ก็เลย ตลกมาก คือแบบว่าก็เลย เห็นพี่เขากำลังเก็บขยะอยู่ ก็เลยแบบ เอ้ย เราไปช่วยพี่เขาเก็บขยะดีไหม <laughs> แบบชวนเพื่อนอีกหนึ่งคน นั่นแหละ คือแบบก็เลยชวนเพื่อนไปเก็บแบบไปช่วยพี่เขาเก็บขยะตอนที่แบบคนไม่ชุลมุนกันดีไหม แบบเอ้ย คนชุลมุนกันดีไหม แบบว่าคนนู้นก็กินข้าวคุยกันอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ได้แบบ มองเป็นแบบจุดสายตาเดียว ไม่ได้มีแบบกองสันอะไรอย่างเงี้ย ไปช่วยกันเก็บขยะ แล้วก็พูดว่าขอขยะกินหน่อยครับ ขอขยะกินหน่อยครับ แล้วพี่เขาก็แบบ น้องมาขอชื่อเหรอ อะไรอย่างเงี้ย มาขอจากใคร อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ เออ นั่นแหละ ขอขยะกินหน่อยครับ <chuckles> อย่างเงี้ย นั่นแหละ แล้วก็เลยได้ชื่อเป็นแฝดกับเพื่อนมาหนึ่งคน ก็คือ ฮิ้วค่ะกับฮิ้วหยะ ใช่ สิตาคือฮิ้วหยะ ก็คือมีแฝดอีกหนึ่งคนชื่อฮิ้วค่ะ แล้วก็มีคนหนึ่งคือเพื่อนที่ไปขอถุงมาให้ ก็คือเป็นน้องฮิ้วหยะเลยหนึ่ง ใช่ ก็เลยต่อจากนี้ก็ชื่อในมอ ชื่อในคณะก็คือฮิ้วหยะนะคะ ชื่อดูแบบ ดูไม่ใช่คนไทยปะ <laughs> นั่นแหละ ก็เลยแบบ ก็ดี เป็นการได้ป้ายชื่อแบบที่ไม่ต้องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร ตอนแรกพี่เขาจะให้ไปร้องเพลงบนเวที สิตาก็แบบ หนูร้องเพลงไม่ได้ค่ะพี่ แล้วก็แบบไหว้ พี่หนูร้องเพลงไม่ได้ <laughs> ใช่ ก็เลยแบบ พี่เขาก็คงเอ็นดูเรานิดอยู่บ้าง เขาก็เลยให้มา ก็แบบขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ที่ตั้งชื่อให้หนู ให้ป้ายหนูเข้าใจแล้วพี่ก็งง ใช่ ก็เลยชื่อฮิวหยะนะคะ ก็เลยได้วันนั้นเลย ใช่ ไอ้หยะฮิวหยะใช่ไหม <laughs> หนูเต้นได้อย่างเดียวค่ะ คือแบบเวลาแบบว่าคนอะรู้ว่าเป็น CGM คนก็จะเข้าใจว่าร้องเพลงได้ ก็จะแบบเราก็จะบอกว่าร้องไม่ได้ เขาก็แบบว่าไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยนี่แบบร้องไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ร้องไม่ร้องเพลงเขาก็แบบไม่ต้องเลย ไม่ร้อง <laughs> ไม่ร้องไม่ร้อง นั่นแหละค่ะสิตาก็เลย ได้ป้ายชื่อตอนแรกก็คิดว่า เดี๋ยวเราต้องเต้นจริงๆนะแบบถ้าวันหนึ่งเราจะต้องแบบทำอะไรสักอย่างเพื่อแลกป้ายเราต้องเต้น CGM จริงๆหรอแต่คิดว่า ไม่ดีกว่าเราไปเก็บขยะดีกว่า มีใครอยากทิ้งขยะไหมคะแล้วก็เดินทั่วห้องแล้วก็ออกไปข้างนอกมีใครอยากทิ้งขยะไหมคะกับเพื่อน2คนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ชื่อว่าหิ้วยะนะคะ เต้นมิสกี้คนจดจำแน่ๆพอเถอะเนาะ <laughs> พอเถอะเนาะ บางทีแต่ก็ ไม่ได้อยากเป็นที่จดจำขนาดนั้น <laughs> คือถ้าไม่นับเรื่องงานก็ค่อนข้างขี้อายค่ะค่อนข้างเก็บตัว